เลิฟเบิร์ดไม่ขอบนะคะ
ค่ะ
เลิฟเบิร์ดนี่สวยค่ะผู้เมียนะ
วันนี้ก็มีให้เลือกกันเยอะนะคะแล้วก็ตอนนี้มีเข้ามาตลอดไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ มีเข้ามาตลอดค่ะเพราะมันเป็นฤดูของ
ค่ะ
ringneck ตัวนี้เป็น blue cinnamon นะคะ
ค่ะ green cheek นะ
green cheek blue cinnamon มี
ค่ะ
white bill เข้ามา black เข้ามาค่ะ
อ่า ค่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามหลวง2วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านจิตร-เล็กค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ตัวนี้มันเป็นลูกครึ่ง ไอเดือนนะ crimson กับ
Crimson เหรอ กับ green cheek เหรอ
crimson กับ green cheek ค่ะ
ค่ะ อ๋อเป็นลูกผสม
ใช่ เป็นลูกผสมนกประมาณ
ค่ะ
2-3 เดือน
อ๋อ 2-3 เดือนค่ะ
ค่ะ
สีเป็นไงบ้างเนี่ย
ปีกก็กำลังเริ่มออกแดงแล้วค่ะ
อ่า
ติดแดงเยอะ
ค่ะ
ตัวมันใหญ่
อกแดงไหมอกแดงไหม
อกแดงค่ะ
มองไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> อ๋อค่ะ
อ๋อ เขาตกใจ
อ๋อ ตกใจ กลัว
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะอันนี้
ราคาตัวนี้ 3,000 ค่ะ
3,000
ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่ได้เช็คเพศ
รู้สึกว่าได้เช็คเพศแต่ว่าขายให้ลูกค้าไปลูกค้ามาขายคืนแต่ว่าเขาไม่ได้เอาใบมาให้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
จำไม่ได้เหมือนกันว่าผู้หรือเมียแต่คร่าวๆว่าเป็นผู้อ่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวป้าต้องมาเช็คเพศใหม่
ค่ะ
ค่ะ แต่น่ารัก
ค่ะ
ไม่กัดนะ
<laughs>
ไม่กัดเล่นได้อยู่
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบนะคะ
ค่ะ
เลิฟเบิร์ดนี่สวยค่ะผู้เมียนะ
อ๋อ เป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ผู้เมียค่ะตัวละ500ค่ะ
ค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุก็ประมาณ6 เดือน
ประมาณ6 เดือนนะ
ค่ะ ประมาณ5 เดือน6 เดือนนะคะ
ค่ะ ก็คือตัวละ
ตัวละ500 ค่ะ
500 นะคะ
คู่หนึ่งก็1,000
ค่ะ มีแค่สอง
มีแค่ 2 ตัว
<laughs> วันนี้มีแค่สองนะ
ที่จริงอ่ะมีเยอะนะพอดีมาแล้วทยอยขายค่ะอาทิตย์นี้ขายดี
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
อาทิตย์นี้ขายเลิฟเบิร์ดดี
แต่ก็มีเข้ามาตลอดนะ
จ้ามีเข้ามาตลอดค่ะ
ค่ะ
จ้า เจ้าเนี่ยเอาเข้าไปที่บ้านแล้วตัวผู้ไม่ยอมรับก็เลยต้องได้ออกมาเหมือนเดิม
อ๋อ ค่ะ <laughs>
ค่ะน่าสงสาร
ค่ะโนร
ตัวผู้เราค่ะเขาไม่เอาเลยอ่ะ
ี ค่ะ อ่า
ค่ะใช่
ค่ะ อายุเขาเท่าไหร่แล้วนะเนี้ย
อายุเจ้านี่3 ปีแล้วนะคะ
3 ป
นกีพ่อแม่แล้วนะเขาอ่ะ
ค่ะ
เอาไปเข้ากับนกที่บ้านที่บ้านมันไม่รับไงตัวผู้ไม่รับก็เลยต้องเอาออกมาเหมือนเดิม
อ๋อ ค่ะ โอ้ยยังไม่คลิกกัน
ยังไม่
ค่ะ <laughs> ราคาเท่าไหร่นะคะนี้
<laughs> ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 นะคะ
ค่ะ 8,000 อันนี้ก็ป้าฝึกให้กินธัญพืชด้วยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่เขากินเก่งนะกินธัญพืชเก่ง
ค่ะ อ่า แต่ผลไม้เขาก็กินอยู่แล้วใช่ไหมคะ
กินได้ค่ะได้ทุกอย่างเขาอ่ะ
แต่คราวนี้ป้าก็ฝึกให้กินธัญพืชด้วย
ใช่ปกติโนรีเนี่ยใครจะคิดว่าให้กินแต่อาหารเหลวแต่นี่กินได้หมด
ผลไม้ก็กินได้ อ่า อ่า
ค่ะกินได้หมด
ค่ะ อันนี้ก็เราก็ฝึกให้เขากินธัญพืชเขาก็กินได้อะนะ
ค่ะ
ค่ะแต่โดยปกติเนี่ยโนรีเขาจะชอบผลไม้ที่มีรสหวานใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
โอ้ยหาคู่นะคะ
หาคู่น่าสงสารน่ะ
<laughs> โอ
ใครอยาก้ได้ก็มาเอามาเอา
ค่ะ
ค่ะนี่ฟอร์พัดป้าป้อนมากับมือเลยขายดีมากจนโตเป็นหนุ่มแล้ว
<laughs> โตเป็นหนุ่มละ
โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ
ค่ะ
ขายตัวละ500นะคะ
ค่ะตัวละ500 นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แข็งแรงตัวใหญ่
ฟอพัด ก็มีเท่านี้ใช่ไหมคะวันนี้ค่ะแต่ก็มีเข้ามาตลอดนะคะเข้าหาอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่ค่ะมีเท่านี้ ลุกลี้ลุกเลนเดี๋ยวเข้าหาเราเนาะ
<laughs> คิดว่าเราจะป้อนอยู่มั้งเนี่ยค่ะ
น่า ใช่ใช่ใช่คิดว่าเราจะป้อนอยู่
ค่ะ
ที่จริงป้อนก็ได้อยู่นะคะเอาสลิงแหย่ตรงข้างกรงเขาก็ขอใช่
เขาก็มากินใช่ไหมคะ ยังติดป้อนอยู่ไงเนี่ยเข้าใจว่าเราจะป้อนอยู่ไงเข้าหาอย่างเดียวเลยอันนี้ก็คือตัวละ500
ค่ะ ใช่ใช่ ตัวละ500ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมีฟ้าตัวเมียนะคะ
อันนี้ก็คือลิงเน็ตนะคะ
อันนี้ทราบเพศแล้วค่ะลิงเน็ต
ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเป็นขาวขาวนี้ยังไม่ทราบเพศ
ค่ะ
ขาวเหลืองยังไม่ทราบเพศค่ะ
แล้วราคาล่ะคะวันนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ราคาก็ ถ้าเป็นฟ้ามันอยู่ที่6,000ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นขาวก็6,000
ค่ะ
เหลือง5,000
เหลือง5,000
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เลดวิง6,000
วันนี้ก็มีให้เลือกกันเยอะนะคะแล้วก็ตอนนี้มีเข้ามาตลอดไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ มีเข้ามาตลอดค่ะเพราะมันเป็นฤดูของลิงเน็ต
ค่ะ
ใช่ค่ะ
น่าจะถึงประมาณเดือนอะไรอะป้า
น่าจะพูดถึงนี่มันปลายแล้วนะ
นี่ปลายแล้วใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะปลายแล้วปลายแล้ว
แต่ว่าปีนี้อาจจะมาช้าไหมคะ
ใช่ค่ะปีนี้ได้น้อย
มาช้านะได้น้อยนะ
ใช่
ค่ะ
ปีนี้ได้น้อยนี่บ้านของบ้านพี่สาวนะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะนี่คอกที่สองคอกรอบแรกก็ได้ไม่กี่ตัวนี่คอกที่สอง
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ได้น้อย เห็นเขาบอกว่ามันไม่ค่อยหนาว
อ๋อค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็น sun conure นะคะค่ะอันนี้เช็คเพศหรือยังคะ
ใช่ค่ะ เช็คเพศแล้วจ้า
ค่ะอุ้ยหลับ
ตัวผู้ <laughs> กินข้าวแล้วเหรอ
<laughs> หนู
<laughs>
<laughs> หลับกันหมดเลยเพศผู้ทั้งหมดเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่เพศผู้ทั้งหมดเลย
อ๋อ เช็คให้แล้วนะเป็นเพศผู้เพศเมียไม่มีเลยนะคะ
ใช่ ใช่ เพศเมียหมดแล้วค่ะ
<laughs>
เพศเมียนี่มีเท่าไหร่ก็หมด
ค่ะเพศผู้ราคาเท่าไหร่คะ
เพศผู้นี้อยู่ที่3,000 3,200ค่ะ
3,200ถ้าเป็นเพศเมียล่ะคะ
ใช่ค่ะ พร้อมใบเพศเมีย3,500
3,500พร้อมใบนะแต่ว่าวันนี้หมด
ค่ะ ใช่ หมด
แต่ก็เดี๋ยวก็มีเข้ามาอีกนะคะค่ะอยากได้เพศผู้หรือเพศเมียก็ลองติดต่อสอบถามมากับทางร้าน
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ทราบเพศนะคะ
ค่ะ
มีอยู่3ตัวนี้ยังไม่ทราบเพศตัวละ 3,000
ถ้ายังไม่ได้เช็คเพศนะก็คือ 3,000 ค่ะ <laughs>
ใช่ใช่ 3,000ใช่ค่ะ อิเล็กตัสได้ติดจองแล้ว
อ๋อ เอเล็กตัสนี่เพศเมีย
อิเล็กตัสตัวเมียเพศเมียค่ะ
ค่ะโอ้โหว่าไงลูกว่าไงว่าไงแข็งแรงแข็งแรง
<laughs>
ค่ะ โอ้ ติดจองแล้วด้วย
ใช่ค่ะติดจอง
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ขายอยู่10,000เดียวค่ะ
10,000
ค่ะ
แล้วเพศผู้มีเข้ามาไหมคะ
เพศผู้เพิ่งอาทิตย์ที่แล้วมี 2-3 ตัวก็หมดแล้วค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้ก็มีเข้ามากันเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะมีเข้ามาเรื่อยๆเพศผู้ป้าขายไซส์ขนคุมก็อยู่ที่ประมาณหมื่นเดียวอะค่ะ
เพศผู้ราคาเท่าไหร่นะป้า อ๋อประมาณ 10,000นะ
แล้วก็ต่อรองก็เหลือ 9,000 อย่างเงี้ย
ก็ยังสามารถต่อรองกันได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
<laughs> วันนี้มีแต่เพศเมีย ค่ะถ้าเพศผู้ก็ลองติดต่อสอบถามมานะก็ยังพอมีเข้ามานะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ คือนกทางร้านน่ะมันเข้ามาเรื่อยๆวันนี้ก็จะมี
ค่ะ
white bill เข้ามา black เข้ามาค่ะ
ค่ะ ของคุณป้านี่ก็มีหลายสายพันธุ์นะที่จำหน่ายกันนะค่ะ
มี เยอะค่ะมี grey ก็มีนะคะใช่
อยากได้สายพันธุ์ไหนก็ลองติดต่อสอบถามมาได้แต่ว่าวันนี้ที่เรามาถ่ายก็เมื่อกี้ก็มีลูกค้ารับไปแล้วหลายตัวเหมือนกัน
ค่ะ หลายสี่คู่
<laughs> ค่ะ
<laughs> ตัวนั้นเหรอตัวนั้นก็ 6,000 <laughs> แอบอยู่คนเดียวค่ะ
<laughs> แอบอยู
อยู่ค่นเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยังไม่ได้เช็คเพศนะ
<laughs> ยังค่ะยัง
ค่ะ 6,000
6,000
ค่ะ
ถ้าผู้จะแพงน่ะถ้าเป็นที่ทางร้านนะถ้าตัวผู้ป้าจะขายแพงกว่าเขาหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ผู้หายากหรือเปล่าหรือว่า
ผู้หายาก
ค่ะ
ค่ะ sun ตัวผู้หาง่าย
เพศเมียหายากนะ
ถ้าเป็น ringneck อ่ะหายากค่ะ
อ่า
ใช่
ค่ะสลับกันเหมือนกันนะ
สลับกัน
ค่ะ
ตัวนี้เป็น blue cinnamon นะคะ
ค่ะ green cheek นะ
green cheek blue cinnamon มีอยู่2หน่วย
ค่ะ เป็นพี่น้องกันเหรอคอกเดียวกันเหรอ
พี่น้องกันค่ะคอกเดียวกันยังไม่ทราบเพศค่ะ
ค่ะ ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยเดือนหรือยังคะเนี่ย
อายุก็ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
1 เดือนนะ
ประมาณ 1เดือน
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะนี้
ราคาก็อยู่ที่ประมาณ25,000
ค่ะ 25
ค่ะ blue มาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะ
บูนี่แล้วมีน้อยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ก็ยังพอมีเข้ามาไหมคะบู
มีค่ะมี
แต่ว่าวันนี้มีแค่นี้นะ
2หน่วยนี้ละค่ะ
มีค่ะ
<laughs> น่ารักตุกตักตุกตัก
<laughs> ค่ะเมื่อกี้ปล่อยนกโตไปแล้วอะนะ
ค่ะปล่อยนกโตไปหมดแล้ว
ค่ะ นกโตป้าขายเท่าไหร่อะเมื่อกี้ที่
คู่ 12,000
คู่ละ 12,000นะ green cheek ส
ใช่ ค่ะ ตัวีนั้นมันเป็น มันเป็น pineapple dilute
อ๋อ pineapple dilute ค่ะเป็นคู่กันนะ 12,000
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
pineapple dilute แต่นกพ่อแม่แล้วนะคะ
พ่อแม่แล้วค่ะ
ใช่ ลอยหน้าลอยตาแท้
ค่ะ
อะ ลอยหน้าลอยตาแท้ คุกกี้หน่อยคนสวยคนสวยของแม่คุกกี้หน่อยเร็ว
ค่ะ โอ้โห
คนสวยเนี่ย
คนสวย
สวยไหมดูพี่เขามาเยี่ยมเยียนหนูสิลูก
โอ้โหคนสวยเล่นตัวซะด้ว้ย
โอ ยสวยจังเลยคุกกี้เหรอลูกคุกกี้โอ้ยกี้หน่อยค่ะกี้หน่อยค่ะ
<laughs> โอ้ยหยก
กี้หน่อยกี้หน่อยโยกี้หน่อยโยเขาสวยจริงๆนะ
ค่ะ
เขาสวยจริงๆนะคนเนี้ย
หย กหยกไม่พูดอะไรเลยเหรอวันนี้
คุกกี้หน่อยสิลูกคุกกี้หน่อยคนเก่งแล้ว คนเก่งคุกกี้หน่อยแต่งสวย
แต่งสวยแต่งสวย
พี่เขาได้เท่านี้ลูกดูดิแทนที่จะพูดให้หน่อยเนี่ย เอาหน้าเอาตาไว้หน่อยสิอุ้ยนะ
<laughs> ยก <laughs> โอ้ยเขาพูดได้หลายคำอยู่นะคะ
<laughs> พูดได้หลายคำค่ะ
ค่ะร้องเพลงคุกกี้นะค่ะแต่ว่าวันนี้ไม่ทำงานเลย
ใช่ <laughs> ค่ะ อาหารของป้าก็มีทุกไซส์ทุกไซส์นะคะมีทุกไซส์เลยมีทุกยี่ห้อเลยต้องการตัวไหนก็มาหยิบได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาหารนกนะคะ
ป้าก็มีใช่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็ มีแบ่งขายด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะมีแบ่งขายด้วยค่ะ
ค่ะ มีเป็นกระปุกด้วยเป็นกิโลด้วยใช่ไหมคะอันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นปุกเป็นกิโลด้วยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะแบ่งขาย
วิตามินแคลเซียมทุกอย่างมีหมดเลย 2-3ยี่ห้อค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็สามารถติดตามได้ที่เพจนะคะ
ใช่ค่ะใช
ค่ะ
่
เพจก็จะชื่อว่าJMS นะคะ
ค่ะ
Baby Bird สนามหลวง 2
ค่ะ
ค่ะอันนี้คุณป้าก็มีการอัปเดตอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
มีการอัปเดตเรื่อยๆค่ะ
อาหารอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถส่งต่างจังหวัดได้
ส่งได้จ้ะ
ค่ะนกมีไหมคะนกส่งได้ไหม
นก ป้าย
นกอาจจะต้องมาคุยกันเป็นเค่ส
ใช
by เคสนะคะ
ใช่เป็นเคสไปค่ะ
ค่ะ
ก็มีลูกค้าที่เขาเรียกรถเองให้เราจัดส่งให้ได้
ค่ะ ค่ะ
เชียงใหม่เชียงรายก็มีส่งอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าลูกค้า
เขาเรียกรถเองใช
เรียกรถเองให้รถมารับที่ร้านค่ะ
่ใช่ใช่ ค่ะ
ของคุณป้าก็เปิดทุกวันนะคะ
เปิดทุกวันค่ะ
ค่ะ
ใช่
อยู่ซอยอะไรคะอันนี้
ซอย14ค่ะ
ซอย14
ใช
อยู่ประมาณกลางๆซอยอะนะคะ
่ ใช่ค่ะใช่
เดินเข้ามาได้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะได้หลายทางนะอันนี้
ใช่ ใช่ค่ะได้หลายทาง
ค่ะ ร้านก็คือเปิดทุกวัน
ซอย14
ค่ะ
กับซอย13มะซอย14กับ13
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ครอบครัวโอริมีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะตัวแรกก็คือบูมนกแก้วบูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African grey sun conure แล้วก็ eclectus ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกเลิฟเบิร์ด cockatiel ค่ะตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนกเลิฟเบิร์ด cockatiel และก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยก forpus นกฟินค่ะสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักรท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้ค่ะทางร้านจำหน่ายอาหารสัตว์ทุกชนิดมีทั้งราคาส่งราคาปลีกสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ เราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพไว้ด้วยค่ะ